พี่น้องที่รักครับถ้าเกิดเราเลือกได้เราคงอยากจะไปทานของหวานเราคงอยากไปกินบิงซูเราคงอยากจะกินเต้าทึงอะไรใช่ไหมครับหรือว่าเฉาก๊วยไม่ค่อยมีคนอยากจะกินอะไรขมๆนะครับยกเว้นว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ทราบว่าหวานเป็นลมขมเป็นยารสขมถึงแม้ว่าจะเป็นรสชาติที่ไม่น่าพึงพอใจเลยนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งทีเดียวที่รสขมสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราให้กลับกลายเป็นชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในเพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ตั้งแต่ข้อ 19 ถึงข้อ 39 ด้วยกันครับ
เพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อ 19 ถึง 39
การคิดถึงความทุกข์ยากและการพลัดบ้านของข้าพเจ้าเป็นบอระเพ็ดและของขมข้าพเจ้ายังคิดถึงเนืองๆและจิตใจข้าพเจ้าก็หดหู่ข้าพเจ้าหวนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีความหวัง ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้งและพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจข้าพเจ้าว่าพระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ พระยาเวห์ทรงดีต่อผู้ที่คอยพระองค์และต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ เป็นการดีที่จะรออย่างเงียบๆคือรอความรอดจากพระยาเวห์เป็นการดีที่คนเราจะแบกแอกในปฐมวัย ให้เขานั่งเงียบๆตามลำพัง เพราะพระองค์ทรงวางแอกนั้นบนเขาเอง ให้เขาเอาปากจดผงคลีดินบางทีจะมีหวัง ให้เขาเอียงแก้มแก่ผู้ที่ตบเขา ให้เขารับความอับอายอย่างเต็มขนาด เพราะว่าองค์เจ้านายจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจ แม้ทรงทำให้เกิดความเศร้าโศก พระองค์จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ เพราะพระองค์มิได้ตั้งพระทัยทำให้ผู้ใดทุกข์ใจ หรือทำให้มนุษย์โศกเศร้า การบดขยี้เชลยทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินไว้ใต้เท้าก็ดีการตัดสิทธิ์ของผู้หนึ่งผู้ใดต่อพระพักตร์องค์ผู้สูงสุดก็ดีการบิดเบือนคดีของมนุษย์ก็ดี องค์เจ้านายจะไม่ทอดพระเนตรเห็นหรือ ผู้ใดจะกล่าวแล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น นอกจากเมื่อองค์เจ้านายทรงบัญชาให้เป็นไป จากพระโอษฐ์ขององค์ผู้สูงสุดนั้นสิ่งดีและสิ่งร้ายก็ออกมามิใช่หรือ มนุษย์ที่มีชีวิตจะบ่นไปทำไม คือคนที่ถูกทำโทษเพราะบาปของตน
พี่น้องครับเราทุกคนเกิดมายิ่งอายุมากขึ้นเราก็เผชิญหน้ากับทั้งความสุขและก็ความทุกข์เขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันกินเวลาสั้นๆใช่ไหมครับเป็นความรู้สึกของเรารู้สึกว่าความสุขมันผ่านไปเร็วแต่เมื่อเรามีความทุกข์นะครับอย่างเวลาที่เราติดเชื้อโควิดเนี่ยแล้วก็เราต้องอยู่กับบ้านนานๆเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ที่เราต้องใช้เวลากับมันระยะเวลาเนิ่นนานวันนี้ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยได้พูดถึงความทุกข์ชนิดหนึ่งที่เป็นความทุกข์ที่แสนสาหัสนะครับแล้วก็เป็นความทุกข์ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนได้วันนี้เราจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้จากบทเรียนของความทุกข์และก็การคร่ำครวญว่าสิ่งเหล่านี้ สามารถเป็นเหมือนกับยาที่มีรสขมและเปลี่ยนทำให้ชีวิตของเรานั้นหวานชื่นใจได้พี่น้องที่รักครับในพระคำของพระเจ้าข้อที่19ได้บอกกับเราว่าการคิดถึงความทุกข์ยากและการพลัดบ้านของข้าพเจ้าเป็นบรเพชรและของขมไม่แน่ใจว่าเกิดทันคำว่าบรเพชรไหมครับบรเพชรเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับมีรสขมมากๆเลยในพระคำของพระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าความทุกข์เนี่ยนะครับมันลืมยากครับคิดถึงทีไรเนี่ยเราก็เหมือนกับเราเคยกินบรเพชรนะถึงเวลานี้เราไม่ได้กินแล้วแต่พอพูดถึงนะเราจะรู้สึกว่าเราทำหน้าแปลกๆนึกถึงรสขมของมันขึ้นมาความทุกข์ก็เช่นเดียวกันครับเวลาที่เราหวนคิดถึงความทุกข์บ่อยครั้งทำให้เรามีน้ำตาบ่อยครั้งทำให้เราเกิดความเสียใจบ่อยครั้งทำให้เราเกิดอยากอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่วันนี้เรามีบทเรียนที่เราจะสามารถเรียนรู้จากความทุกข์เปรียบเสมือนยาที่มีรสขมที่ทำให้ชีวิตของเรามีพลานามัยและมีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดีขึ้นได้ในพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราบอกว่าแม้ว่าความทุกข์นั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เขียนนะครับคิดถึงอยู่เนืองๆแล้วก็ทำให้เขารู้สึกหดหู่ในข้อ20แต่ว่าเมื่อเขาหวนคิดบางอย่างขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีความหวังใจนะครับถามว่าเขาหวนคิดถึงเรื่องอะไรนะครับในข้อที่22ถึงข้อ24นะครับเป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่เราเนี่ยจดจำกันได้ดีเพราะว่ามันเป็นเพลงด้วยนะครับชื่อเพลงความรักมั่นคงนะอย่างความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุดเราคงเคยคุ้นๆกับบทเพลงนี้นะครับเขาบอกว่าความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้งและพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักอันนี้แค่ข้อ23นะครับพี่น้องก็คงคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ตอนนี้ดีพี่น้องที่รักครับการที่เราระลึกถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าในเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะครับถามว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เด็กเนี่ยทรมานใจไหมหรือคุณพ่อคุณแม่อยากให้กินอะไรที่มีรสขมที่ทำให้เขารู้สึกว่าแทบจะแลบลิ้นออกมาแหวะออกมาเลยนะครับไม่มีใครอยากหรอกครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนรักลูกแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยทานแต่ของที่เขาชอบนะครับแล้วก็มีคุณค่ากับเขานะครับแต่ว่าของหวานทุกชนิดไม่ได้ส่งเสริมคุณสุขภาพร่างกายของลูกๆนะครับแต่กลับกันบางครั้งในสมัยโบราณเนี่ยเราก็จะใช้ สมุนไพรบางชนิดที่มีรสขมนะครับที่ทำให้ปรุงออกมาเป็นยาและทำให้ลูกๆของเขาเนี่ยหายจากอาการป่วยต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้พระคำของพระเจ้ากำลังบอกว่าด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าพระองค์จำเป็นที่จะต้องใช้ความทุกข์ที่มีรสขมเป็นเหมือนโอสถหรือเป็นยาที่ใช้เยียวยาความเจ็บป่วยฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเราในที่นี้นะครับพระธรรมได้พูดถึงผู้เขียนเนี่ยได้พูดถึงการปิดล้อมเมืองเยรูซาเล็มนะครับเป็นเวลานานแล้วก็มีการพลัดถิ่นมีการถูกจับไปเป็นเชลยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการดูเหมือนเป็นการลงโทษดูเหมือนเป็นความทุกข์แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นผลมาจากความผิดบาปของพวกเขาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายต่อหลายรุ่นและในที่สุดนะครับวันเวลาก็มาถึงวาระที่พระเจ้าเนี่ยทรงใช้ยา อาจจะเป็นยาแรงนะครับแต่เพื่อเป็นการรักษาชีวิตของเขาถึงแม้ว่าเขาจะต้องทุกข์ทรมานแต่ชีวิตของเขานั้นจะสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ไปได้พระธรรมตอนนี้ค่อนข้างยาวนะครับจะสลับพูดถึงความทุกข์และท่าทีที่พระเจ้าทรงมีต่อผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าในข้อ 25-26 ก็บอกว่าพระยาเวห์ทรงดีต่อผู้ที่คอยพระองค์และต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์เป็นการดีที่จะรออย่างเงียบๆคือรอความรอดจากพระยาเวห์ไม่ได้หมายความว่าเราพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่หมายความว่าเราไม่บ่นนะครับหรือไม่ถอดใจไม่ถอนใจจากความทุกข์ที่เรากำลังได้รับเพราะเรารู้ดีครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเยียวยาเราผมไม่แน่ใจพี่น้องที่ฟังอยู่ตอนนี้วันนี้มีความทุกข์อะไรกำลังเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าผมเชื่อมั่นนะครับพี่น้องครับว่าถ้าพี่น้องเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยมีความปรารถนาที่จะให้ความทุกข์เกิดขึ้นกับเราโดยไม่มีเหตุผลความทุกข์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามีเหตุผลของมันและส่วนใหญ่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหมือนกับยาที่รักษาจิตวิญญาณของเรามันทำให้เรากลับมาหาพระเจ้ามันทำให้เราระลึกถึงความหวังในพระองค์และมันทำให้เรามีความเชื่อที่มั่นคงมากขึ้นพี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้าจึงบอกกับเราในข้อที่31บอกว่าเพราะว่าองค์เจ้านายจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจแม้ทรงทำให้เกิดความเศร้าโศกพระองค์จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ขอให้พี่น้องเชื่อนะครับว่าความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นผมอาจจะไม่ได้พูดจนถึงข้อที่39โดยละเอียดแต่ทั้งหมดความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นความทุกข์ที่พระเจ้ารักเราจริงๆครับถึงอนุญาตให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพื่อรักษาชีวิตของเราไว้จงเรียนรู้จากความทุกข์จงซึมซาบรสขมของมันให้ดีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความทุกข์ในวันนี้ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องจะกลับมาเป็นยารักษาใจของพี่น้องอย่าให้เรามัวแต่เศร้าเสียใจอย่างเดียวแต่จงเรียนรู้จากความทุกข์เหล่านั้นและมีจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับที่เราทั้งหลายทุกๆคนจะใช้ความทุกข์เป็นยาที่รักษาใจของเราให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานร่วมกันนะครับพระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงดำรงเป็นนิจของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระกรุณาที่ไม่มีสิ้นสุดของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอดทนถึงแม้ว่าพระองค์รักเราแต่ยอมให้ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับเราเรารู้ว่าความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่เราเองไม่ปรารถนาแต่หลายครั้งมันจำเป็นที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดรักษาชีวิตของเราไว้ถึงแม้ว่าหลายครั้งเราต้องเรียนรู้จากความทุกข์ใจขอให้รสขมนั้นซาบซึ้งในใจของเราเพื่อเราจะเรียนรู้ว่าเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำสองและจะสามารถเรียนรู้จากความทุกข์นี้เพื่อทำให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อพระพรของพระเจ้านะครับจะไม่กระจุกและกระจายออกไปยังผู้คนมากมายและขอเชิญพี่น้องที่จะ Subscribe เพื่อพระพรของพระเจ้าจะมาช่วยเหลือพี่น้องทันเวลาในเวลาที่เราต้องการความหวังจากพระองค์พี่น้องที่รักครับหนุนน้ำใจพี่น้องที่จะมีส่วนร่วมกับพันธกิจของ CGN คอมเมนต์ใต้คลิปของพี่น้องจะเป็นพระพรในการปรับปรุงแก้ไขรายการให้พัฒนาดียิ่งขึ้นและเป็นพระพรกับคนมากมายและขอหนุนน้ำใจพี่น้องจะช่วยเหลือกันในการอธิษฐานเผื่อพันธกิจของ CGN ที่จะไม่เป็นเพียงพระพรสำหรับชุมชนผู้เชื่อเท่านั้นแต่จะเป็นเครื่องมือในการหนุนน้ำใจในการประกาศพระวจนะในการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้คนมากมายในประเทศชาติของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ